โทนเนอร์มะเฟืองหมักดียังไง อันนี้ลูกค้าหลายคนก็ถามซะเยอะมากเลยคุณทรายทำไมพี่ต้องใช้โทนเนอร์ด้วย เรายิ่งเป็นมะเฟืองนะคะ หลายคนอ่ะเคยดมกลิ่นก็บอกกลิ่นนี้แบบอลังการมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายทุกคนก็จะพูดว่าต่อให้กลิ่นมันเป็นแบบนี้แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือผิวหน้าเราอ่ะมันขาวกระจ่างใสขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้น วันนี้นะคะทรายจะมาบอกค่ะว่าข้อแตกต่างระหว่างโทนเนอร์ที่มาจากธรรมชาติกับโทนเนอร์ที่เป็นสังเคราะห์แตกต่างกันยังไงสำหรับโทนเนอร์ของทรายนะคะ เป็นการเอามะเฟืองนะมาหมักผ่านกระบวนการใช้เวลาประมาณ 2 ปี 6 เดือนด้วยกัน ถึงเราจะนำโทนเนอร์ 1 ขวดเนี้ยมาให้ทุกคนได้ลองใช้ ส่วนโทนเนอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์เกิดจากกระบวนการที่เขาใส่แอลกอฮอล์เข้าไปใส่สารสกัดเข้าไปคราวนี้ข้อแตกต่างอย่างนี้ค่ะโทนเนอร์มะเฟืองนะคะ เกิดจากการที่เราเอามะเฟืองมาหมักคราวนี้ในกระบวนการหมักค่ะ มันจะเกิดการสร้างแอลกอฮอล์ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะคล้ายๆกับไวน์มันก็จะมีความนุ่มเนาะจะมีความอ่อนโยนปลอดภัยนะคะ ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ส่วนโทนเนอร์ที่เกิดจากการสังเคราะห์ที่เขาใส่ตัวแอลกอฮอล์ที่เป็นรูปแบบของ synthetic เข้าไปแบบนี้ค่ะ อาจจะส่งผลข้างเคียงกับเราได้ทำให้ผิวเราแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเกิดการระคายเคืองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ใครนะคะที่อยากลองโทนเนอร์มะเฟืองหมักของทราย 2 ปี 6 เดือนแล้วทรายขายมานานเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ สามารถที่ทักเข้ามาที่ใต้คลิปนี้พิมพ์คำว่ามะเฟืองค่ะ เดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานส่งโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ แล้วก็คำแนะนำดีๆ ไปให้โดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมเลยนะคะ